ก็ สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสมาชิกนะครับ นะครับรัฐบาลไทยนะฮะงวดนี้ประจำวันที่1เดือน1เดือน9 2566นะครับนะฮะคำนวณโดยนะแอดธนกิจมาเอง นะครับ YouTube เส้นทางแห่งความหวังนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นชุดเน้นนะครับ ให้2หางนะครับ นะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับไม่แนะนำให้ไปเล่น การพนันที่ผิดกฎหมายนะครับนะในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็สั้นๆนะฮะคลิปนี้นะครับก็ นะฮะก็มีเด่นนะครับ เด่นก็มี 3 6 7 นะครับ3 6 7นะครับเด่นนะครับ ก็จะจับคู่ให้2หางนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆไปเลยนะครับ ก็มี36กับ37เท่านั้นนะครับ นะฮะ ชุดเด่นเท่านี้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็วัดดวงกันไปนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจก็ทุก พิจารณาก่อนตัดสินใจก่อนลงทุนนะครับ นะเพราะว่าทุกแนวทางก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับนะฮะเน้นที่36กับ37นะครับนะฮะสลับงวดประจำวันที่1เดือน9 2566นะฮะ ติดตามแนวทางได้นะครับสำหรับ เส้นทางแห่งความหวังนะครับทางช่อง YouTube นะฮะกับอาจารย์ ธนกิจมหาเฮงนะครับนะฮะก็ ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับสำหรับคลิปสั้นๆแห่งนี้นะครับนะฮะขอขอบคุณครับ